สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 12 พฤศจิกายน 2563 ครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้จะเสนอสูตรคำนวณ เพื่อรู้ว่าเราจะได้เงินส่วนต่าง ประกันรายได้ข้าวนะครับ เราจะได้กี่บาท ลงทะเบียนกี่ไร่จะได้เงินกี่บาท เราจะรู้ได้อย่างไร ก็ไม่ยากครับ ชมคลิปเลยครับ สูตรในการคำนวณว่าเราจะได้เงินกี่บาทครับ ก็ คือ เอาจำนวนตัน ที่เราจะได้ข้าว ตามที่เราลงทะเบียนปลูกข้าวไว้นั่นแหละครับ ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้กี่ไร่ ก็ไปคำนวณหาว่าเราจะได้กี่ตัน เสร็จแล้วก็คูณเงินชดเชยส่วนต่างที่เขาประกาศออกมาแต่ละงวดว่าข้าวชนิดใดได้ ส่วนต่างเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปก็จะได้เป็นเงินที่ เราจะได้ครับ แต่ฟังเท่านี้ยังไม่รู้ ต้อง ฟังไปเรื่อยๆครับ แล้วเงินชดเชยส่วนต่างคืออะไรครับเงินชดเชยส่วนต่างก็คือ เงินที่ รัฐบาลตั้งราคาประกันไว้สำหรับข้าว แต่ละชนิดครับ เขาตั้งราคาประกันไว้ตันละกี่บาท จะรู้ว่าชดเชยส่วนต่างกี่บาทก็ต้องประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาก่อนนะครับ ก็เอาราคาประกันที่รัฐบาลตั้งไว้ลบด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมาต่ำกว่าราคาประกันก็จะได้เงินส่วนต่าง แต่ถ้าราคาอ้างอิงที่เขาประกาศออกมาแต่ละงวด เท่ากับราคาประกันหรือสูงกว่าราคาประกันชาวนาไม่ได้เงินส่วนต่าง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้การที่จะรู้ว่าเราปลูก ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทนั้นเราจะต้อง1รู้ส่วนต่างตามที่คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศก่อน เพื่อเอามาคูณจำนวนตันที่เราทำนาได้กี่ตันนะครับเงินส่วนต่าง ของข้าวชนิดนั้นๆนะครับ2รู้ว่าเขาใช้ผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่ในการคำนวณ ข้าวแต่ละชนิดนะครับจึงจะสามารถคำนวณได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราข้าวชนิดใดใช้ผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่ เราก็เอาไปคูณจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนปลูกก็จะรู้ว่าเราได้ ข้าวกี่ตันเสร็จแล้วจะได้กี่บาทก็รู้ว่าคูณชดเชยส่วนต่างที่เขาประกาศออกมางวดนั้นนะครับก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทนะครับ ทีนี้วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ไม่เป็นปัจจุบันอยู่หนึ่งส่วนที่เรามานำเสนอวันนี้ก็คือ ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่ง ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นี้ เขาใช้ ผลผลิตเฉลี่ยย้อนหลัง3ปี ของข้าวแต่ละชนิดจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เป็นตัวเลขมาคำนวณว่าจะได้ข้าวกี่ตันนะครับ เรายังหาไม่เจอนะครับ จะต้องสอบถามจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จึงจะรู้ข้อมูลจริง แต่ว่าวันนี้เราเอาข้อมูลมาให้ดูก็คือเป็นข้อมูลเมื่อปีที่แล้ว ที่เขาใช้คำนวณสำหรับ จ่ายเงินส่วนต่างเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ใช้ข้าวหอมมะลินี่ใช้ ผลผลิต 359 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ใช้ 465 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวหอมปทุมใช้ 685 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเจ้าใช้ 613 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเหนียวใช้ 939 393 นะครับ กิโลกรัมต่อไร่ แต่ว่าข้อมูลก็ไม่ตรงกันนะครับ หลายแหล่งบอกไม่ตรงกันเมื่อปีที่แล้ว ข้าวหอมปทุมเนี่ยบางแหล่งบอก 687 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเจ้าบอก 611 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ ก็ เมื่อปีที่แล้วใช้ตัวเลขนี้คำนวณว่า ปลูกข้าวกี่ไร่จะได้ข้าวกี่ตัน ใช้ตัวเลขผลผลิตตัวนี้ ปีนี้ยังไม่เห็นตัวเลข เราก็เลยขอใช้ตัวเลขเดิมเมื่อปีที่แล้วมา สาธิตในการคำนวณ ให้ดูนะครับ แต่ข้อมูลอื่นๆตามตารางนี้ตรงหมดก็คือประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2563/64 นะครับ ข้าวหอมมะลิประกันรายได้ที่ตันละ 15,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 14 ตัน ต่อครัวเรือนนะครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ประกันรายได้ 14,000 บาทต่อตัน สูงสุดไม่เกิน 16 ตันต่อครัวเรือน หอมปทุม 11,000 สูงสุดไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเจ้า ประกันรายได้ตันละหมื่น สูงสุดไม่เกิน 30 ตันต่อครัวเรือน แล้วก็ข้าวเหนียวตันละ 12,000 บาท ราคาประกัน สูงสุดให้ไม่เกิน 16 ตันต่อครัวเรือน ถ้าอยากรู้ว่าเราได้กี่ตันก็เอาจำนวนผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นี่คูณจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน ก็จะรู้ว่าเกินหรือไม่เกิน เกินคือไม่คิดเงินให้นะคิดเงินให้ไม่เกินจำนวนตันเท่านี้นะครับ ทีนี้มาดูข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลินี่ สูตรในการคำนวณว่าเราจะได้เงินกี่บาท ก็ง่ายๆครับ เอา จุดใส่ที่หน้าเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ ยกตัวอย่าง เอาไม่ใช่ยกตัวอย่างครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปีที่แล้วนะครับ ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ ถ้าเราหาตัวเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของปีนี้ได้ใหม่ จะนำมาเสนอใหม่ครับ แต่วันนี้เอาให้รู้วิธีก่อนนะครับ ข้าวหอมมะลิครับ ใช้ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นี่ใช้ตัวเลขตัวนี้มาใส่จุดที่ด้านหน้า นะครับ คูณด้วยจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียน ปลูกไว้ แล้วก็คูณด้วยเงินส่วนต่าง ของงวด นะครับ ก็จะรู้ว่าเราได้เงินกี่บาทนะครับ ทีนี้จะยกตัวอย่างงวดนี้ และจำนวนไร่สมมติเกษตรกรรายหนึ่ง ลงทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลิ10 ไร่นะครับ10 ไร่ นะครับ วิธีทำก็เอาผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่359เนี่ยมาใส่จุดด้านหน้าแล้วคูณจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนแล้วคูณเงินส่วนต่าง นะครับ งวดนี้นะครับ ก็มาดูครับเอางวดที่1เลยนะครับ งวดที่1สมมติเกษตรกรท่านนี้ แจ้งปลูกวันที่8พฤศจิกาหรือ ก่อนวันที่8พฤศจิกาวิธีคำนวณก็เอาจุด ตัวเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวหอมมะลินะครับจุด359คูณด้วยจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนสมมติ10ก็คูณ10นะครับ คูณด้วยเงินส่วนต่างงวดนี้ครับส่วนต่างงวดนี้ก็เอามาจาก การประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของคณะกรรมการเขาครับส่วนต่างงวดนี้ข้าวหอมมะลิที่ ได้ส่วนต่างตันละ 2911.17 นะครับเอา 2911.17 มาเป็นตัวคูณนะครับ ก็เอาจุด359คูณ10คูณ2911ก็จะได้เป็นเงิน 10,451 บาท 10 สตางค์ ก็จะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงครับเพราะว่า359 กิโลกรัมต่อไร่นี้ มันไม่ใช่ เลขของปีนี้แต่ก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ที่เขาจะมาใช้คำนวณก็ใกล้ๆแถวนี้แหละครับ ก็จะได้งวดที่1นี้ประมาณ 10,400 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าท่านลงทะเบียนหลายไร่กว่านี้ก็เอาจำนวนไร่เปลี่ยนเข้าไปส่วนตัวเลข359กับส่วนต่างงวดนี้ใช้ตัวเลขนี้ ทีนี้คลิปนี้ดูได้ตลอดไปเลย งวดหน้า ก็ใช้จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนแล้วก็คูณส่วนต่างของงวดหน้าที่เขาประกาศออกมานะครับ ส่วนต่างงวดไหนประกาศเท่าไหร่ก็เอาตัวเลขส่วนต่างมาคูณตัวนี้ก็จะทราบ ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาทนะครับ ต่อไปครับ เป็นการ สูตรคำนวณ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่จะมีสูตรคำนวณก็เหมือนกันครับ ก็เอาผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่มาเอาเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่มาใส่จุดที่ด้านหน้า แล้วก็คูณด้วยจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนแล้วก็คูณด้วยเงินส่วนต่างของงวด นะครับ สูตรนี้ใช้ได้ทุกงวดเปลี่ยนเฉพาะ จำนวนไร่ของเรา นะครับและเงินส่วนต่างของแต่ละงวด นะครับ เอามาดูการใส่เลข ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ จุด465แล้ว465เราก็มาใส่จุด แล้วก็คูณด้วยจำนวนไร่แล้วก็คูณเงินส่วนต่าง ถ้าเป็นงวด ที่1 ยกตัวอย่าง10ไร่ของงวดที่1นะครับ ยกตัวอย่างก็ใส่จุด465คูณ10ไร่ถ้าท่านปลูกหลายไร่กว่านี้ก็เปลี่ยนตัวเลข10เป็นเลขอื่น แล้วก็คูณ ส่วนต่างงวดนี้นะครับงวดนี้ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนปลูกแล้ว ระบุวันเกี่ยววันที่8พฤศจิกาหรือก่อนวันที่8พฤศจิกาจะได้ส่วนต่าง 2137.45 งวดหน้าอาจจะเป็นเลขใหม่นะครับเพราะว่าราคาประกาศเขาไม่เท่ากัน งวดนี้ใครที่ลงทะเบียนไว้10ไร่ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ก็จะได้เงินราวๆนี้ครับ 9,939 บาท 14 สตางค์ถามว่าตัวเลขนี้เป๊ะไหมก็ไม่เป๊ะครับเพราะว่าตัวเลขที่เรามาใช้ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นี้ยังไม่ใช่ตัวเลขปีนี้ แต่ก็ใกล้เคียงนี่แหละครับตัวเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นี้จะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับ สูตรก็คือ เอาเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่มาใส่จุดด้านหน้าแล้วก็คูณด้วยจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนคูณด้วยเงินส่วนต่างที่ ประกาศออกมา ต่อตันนะครับ ก็จะได้เงินเท่านี้ ดูไปเรื่อยๆทุกข้าวเดี๋ยวจะเข้าใจเองครับ ต่อไปข้าวหอมปทุมครับก็ทำนองเดียวกันกับทุกข้าวครับสูตรในการคำนวณว่าจะได้เงินกี่บาทก็ เอาเลขหน้า เอาใส่จุด ที่เลขหน้าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ เลขหน้าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวหอมปทุมก็คือ685เราก็เอา685มาใส่จุดที่ด้านหน้าครับใส่จุดที่ด้านหน้า เสร็จแล้วคูณด้วยจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนปลูกเอาไว้ นะครับ เสร็จแล้วคูณด้วยจำนวนเงินส่วนต่างของงวด เข้าใจนะครับ ทีนี้มาดู งวดหนึ่งสำหรับผู้ปลูกข้าวหอมปทุมนะครับ และระบุ ผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ที่จะได้เงินงวดที่หนึ่งนี้ก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวหอมปทุมเอาไว้และ ระบุวันเก็บเกี่ยววันที่8พฤศจิกายนหรือ ก่อนวันที่8พฤศจิกายนได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวเลขนี้คูณเลยครับเอาสมมุติ10ไร่นะครับ สมมุติลงทะเบียนไว้10ไร่ก็ใช้จุด เลขหน้าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ก็คือจุด685คูณจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน10ไร่คูณเงินส่วนต่างงวดนี้ ออกมาเป็นเงิน 7,308 บาท 67 สตางค์ฉะนั้นผู้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวหอมปทุมนะครับ และระบุวันเก็บเกี่ยว8พฤศจิกายนและ หรือก่อน8พฤศจิกายนก็จะได้เงินประมาณนี้ถ้าลงทะเบียน10ไร่นะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนหลายไร่ก็นั้นก็เปลี่ยนเลข10เป็นเลขอื่นตามจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณดูก็จะได้เงิน ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับตัวเลขจริงที่โอนเพราะว่า ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ที่เรานำมาใช้นี้ยังเป็นของปีเก่าอยู่นะครับแต่ปีเก่ากับปีใหม่นี้ตัวเลขจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณข้าวเจ้าครับว่าจะได้เงินกี่บาทก็เหมือนเดิมครับ ใส่จุดที่เลขหน้าผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ก็คือใส่จุดที่613คูณด้วยจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนปลูกเอาไว้จริงๆและคูณด้วยเงินส่วนต่างที่ประกาศออกมางวดนี้นะครับว่ากี่บาทต่อตันนะครับ เอาจะลองใส่ตัวเลขดู ก็ใส่จุด613คูณจำนวนไร่ที่เราลงทะเบียนคูณส่วนต่างที่ประกาศออกมางวดนี้ต่อตันนะครับ ก็จะ ใส่ตัวเลขดูสมมุติ10ไร่นะครับสมมุติเราปลูก10ไร่ข้าวเจ้าก็ใช้จุด613คูณ10คูณส่วนต่างงวดนี้ก็คือ 1,222 บาท36 สตางค์ ก็เป็นเงิน 7,493 บาทครับ ซึ่งออกมาน่าจะใกล้เคียงกับเงินที่ได้รับโอนนะครับ16 พฤศจิกายนนี้จะเป็นการโอนงวดแรก ผู้ที่จะได้เงินโอนงวดแรกก็คือผู้ที่ลงทะเบียนปลูกเอาไว้และ แจ้งวันเกี่ยวข้าว8 พฤศจิกาหรือก่อน8 พฤศจิกา นะครับ10ไร่ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าลงทะเบียนหลายไร่กว่านั้นก็ใช้จำนวนไร่ ที่มากกว่าเป็นตัวคูณนะครับตัวเลขส่วนต่างก็เท่านี้นะครับก็จะได้เงินออกมาแต่ว่างวดหน้าตัวเลขส่วนต่างจะเปลี่ยนไปครับ ตามที่เขาประกาศนะครับ ต่อไปข้าวเหนียวครับก็เหมือนกันเลยใช้จุด393คูณด้วยจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณเงินส่วนต่างงวดนี้นะครับ เอายกตัวอย่างงวดที่1ใครลงทะเบียนสัก10ไร่จะได้เงินกี่บาทลองดูครับ ก็ใช้จุด393คูณ10ไร่คูณส่วนต่างงวดนี้ของข้าวเหนียวครับ ก็คือจะได้ 8,191 บาทจุด45เงินส่วนต่างแต่ละงวดจะเปลี่ยนไปตามที่เขาประกาศนะครับ7วันเขาจะเปลี่ยนใหม่อีกครั้งแล้วก็จ่ายเงินให้กับคนที่ ระบุวันเก็บเกี่ยวรอบต่อไป นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ดูคลิปแล้วดูไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะครับ ก็จะเข้าใจไปเอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ